สมัครสมาชิกเวอร์ชันใหม่กับ Droprich สามารถทำด้วยตัวเองง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Droprich ทำยังไง มีวิธีและขั้นตอนอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ เข้าแอปพลิเคชัน Droprich แล้วไปที่หน้าบัญชี คลิกสมัครสมาชิก คลิกเมนูลงทะเบียน ช่องทางในการลงทะเบียนจะมีให้เลือก 2 ช่องทางดังนี้ 1. เลือกลงทะเบียนผ่านเบอร์โทรศัพท์ 2. เลือกลงทะเบียนผ่านอีเมล กรณีเลือกลงทะเบียนผ่านเบอร์โทร กรอกเบอร์โทรศัพท์ กดรับ OTP ระบบจะส่งข้อความไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน นำรหัสที่ได้รับมากรอกในช่องรหัสยืนยันให้ถูกต้อง เพื่อยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ กรอกรหัสแนะนำ ถ้าหากผู้ใช้งานไม่มีรหัสแนะนำให้ข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนได้ค่ะ ผู้ใช้งานจะต้องกดอ่านเงื่อนไขและข้อกำหนดในการใช้บริการ Droprich ให้ครบถ้วน เมื่อเข้าใจแล้วยอมรับในข้อตกลงดังกล่าว กดยอมรับ กดลงทะเบียน กรณีเลือกลงทะเบียนผ่านอีเมล เลือกประเทศที่พักอาศัย สำหรับผู้ใช้งานที่พักอาศัยนอกเหนือจากตัวเลือกที่มี ให้กดเลือกเป็นประเทศอื่นๆ กรอกอีเมลที่ใช้งานได้ในปัจจุบัน กดรับ OTP ระบบจะให้ยืนยันการสมัคร ซึ่งสามารถรับรหัสได้จากอีเมลที่ผู้ใช้งานใช้ลงทะเบียน นำรหัสที่ได้รับมากรอกในช่องรหัสยืนยันให้ถูกต้อง เพื่อยืนยันอีเมล ผู้ใช้งานจะต้องกดอ่านเงื่อนไขและข้อกำหนดในการใช้บริการ Droprich ให้ครบถ้วน เมื่อเข้าใจแล้วยอมรับในข้อตกลงดังกล่าว กดยอมรับ กดลงทะเบียน หลังจากที่ผู้ใช้งานกดลงทะเบียน ให้ผู้ใช้งานกำหนดรหัสผ่านใหม่ และกรอกยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งให้ตรงกัน โดยเงื่อนไขของการตั้งรหัสผ่านมีดังนี้ รหัสผ่านต้องมีอย่างน้อย 6 ตัว รหัสผ่านตัวแรกต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ รหัสผ่านต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็ก รหัสผ่านต้องมีตัวเลข รหัสผ่านต้องตรงกัน จากนั้นกดบันทึก จากนั้นให้ผู้ใช้งานเข้าไปกรอกรหัสแนะนำหรือสแกน QR Code ผู้แนะนำกับน้องโทมุในหน้าบัญชี ถ้าหากผู้ใช้งานไม่มีรหัสแนะนำ ให้สอบถาม QR Code หรือรหัสแนะนำจากสมาชิกที่แนะนำแอปพลิเคชัน Droprich ให้กับคุณ หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้าค่ะ เมื่อกรอกรหัสแนะนำ หน้าจอจะแสดงข้อมูลสมาชิกที่แชร์รหัสแนะนำ ให้ผู้ใช้งานตรวจสอบข้อมูลระบุตัวตน หากข้อมูลถูกต้องกดยืนยันได้เลยค่ะ เรียบร้อย ลงทะเบียนสำเร็จ เพียงเท่านี้คุณก็เป็นสมาชิกกับแอปพลิเคชัน Droprich ได้แล้ว สั่งซื้อสินค้าได้เลย หากผู้ใช้งานมีข้อสงสัย หรือต้องการสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อตามช่องทางดังนี้ค่ะ